ก็ มาถึงการลองทำ flying แบบที่บอสบอกให้ลองทำนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิดไฟล์ที่ เราต้องการจะ flying ดู มาคลิกเข้าไปครับ สมมติพี่จะทำสาย 17 เราจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เราไปดูที่ inbound ก่อนว่าป้ายแรกเราอยู่ตรงไหน นี่ครับ ป้ายแรกเราอยู่ตรงนี้ครับ เราก็เลือกที่ inbound ไว้ครับ แล้วกดตรงนี้ฮะ ออกเดินทางครับ มันจะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาครับ มุมซ้ายล่าง โผล่ขึ้นมา เรากดเร่งความเร็วได้นะครับ ให้มันไปเร็วกว่านี้ กดอีกครับ มันจะไปป้ายถัดไป เรานั่งดูไปเรื่อยๆครับว่า มัน ไปป้ายต่อไปจริงหรือเปล่า หรือว่ามัน โผล่ไป3ป้ายต่อจากนี้แล้วค่อยกลับมา เรามาใช้เพื่อการดูว่า มันวิ่ง ไปทีละป้ายใช่ไหม ครับ จะวิ่งไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดมันผิดป้ายไปเราก็กด stop แล้วเราก็มาแก้ไขลำดับตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ถ้าสมมติตรงนี้วัดเล้าเนี่ย มันมาก่อนศาลเจ้าแม่งูเราไปไว้ข้างบนศาลเจ้าแม่งู แต่อันนี้มันอยู่ ข้างล่าง เอาไว้ข้างล่าง กดดูไปเรื่อยๆ ผิดตรงไหนก็แก้นะครับ นั่งดูใจเย็นๆ เพราะกระบวนการนี้สำคัญนะ ถ้าหลุดมานี่ถือว่า เราทำงานได้ไม่ดีพอ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่า มันก็คุ้มค่าที่ได้ทำนะครับ สมมติมันไปเสร็จแล้ว ไป ขาไปเนี่ย ขาไปหมดแล้ว เราก็ไปทำขากลับ ไปเอาบาวแล้วก็กดดู มันก็จะเหมือนกันนะฮะ เริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ไปเรื่อยๆ ดูชื่อว่ามันตรงกันไหม ครับก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าทำเสร็จแล้วมันโอเคก็ stop แล้วก็ไม่ต้องเซฟอะไรมัน แต่ถ้า มันผิดเราขยับเขยื้อนเลื่อนป้ายอย่างนี้ แล้วก็ไฟล์เลือกที่ตรงนี้นะฮะ คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็บันทึกสถานที่เป็น แล้วก็เลือกที่เก็บไว้ครับเราเก็บไว้ไหน นามสกุลดูดีๆนะครับ KML นะฮะ ในกรณีนี้ผมไม่ได้เซฟ ก็เท่านี้ครับ